ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะอยากมีแบบนี้บ้าง
แบบไหนครับพี่
อ่ะ มีปู่จีนคนหนึ่งนะครับ ฝากเงินไว้ในแบงก์ ยี่สิบ ปี
ฝากไว้กี่ปีแกลืม
ใช่ ฝากลืมเลย ฝากไว้ สามแสน หยวน ไปถอนอีกทีได้ดอกเบี้ยมา สองแสนแปด
พนักงานแบงค์โทรมาตามว่ามีเงินฝากอยู่แกก็เลือก
อ๋อ <chuckles>
call center ตอนแรกเช็คไปเช็คมาเออใช่เว้ย <laughs> แล้ว
สามแสน หยวนเนี่ย ล้านห้า
ประมาณล้านห้าประมาณล้านห้า
เออ
อ่าทีนี้เรามาชวนคิดแบบนี้นะครับมันจะมีคนสองกลุ่มในสังคมพี่นิ
ครับ
กลุ่มแรกเป็นแบบของปู่คนนี้ก็คือฝากเงินลืมไว้ยี่สิบปีใช่ไหมกับอีกกลุ่มหนึ่งยี่สิบปีผ่านไปลืมไม่ได้ฝากเงินสักทีนึง
<chuckles>
<laughs> อยากเป็นคนกลุ่มไหนอะพี่ <laughs> แล้วส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มไหนวันนี้เรามาชวนคุยชวนคิดกันเรื่องนี้นะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
เออ
Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
ครับมาดูกันเราคิดแบบนี้คุณปู่คนนี้เมื่อก่อนแกเคยทำธุรกิจใช่ไหมข่าวเคยทำธุรกิจธุรกิจแกแหละแล้วก็ก็ฝากฝากเงินไว้เยอะฝากไว้สามแสนหยวนก็ประมาณล้านห้าไอ้ก้อนนี้ลืมว่ามีที่แบงก์ถูกไหมคือคนที่ฝากเงินแล้วลืมว่ามีต้องมีเงินเยอะถึงได้ลืมถูกไหม
ใช่
เออไอ้คนส่วนใหญ่เนี่ยนึกออกหมดเลยอยู่ที่ไหนสามร้อยอยู่แบงก์ไหนนึกออกบางเวลายิ่งขัดขัดสนจนจนนึกจนออกเลยมีสามร้อยอยู่ที่ไหนใช่ไหม
<chuckles> <chuckles>
โดยปกติมีการสำรวจสถิติแบบนี้เขาบอกว่ามันมีกี่คนในโลกที่สามารถฝากเงินต่อเนื่องที่แบงก์สิบปีไม่ถอนได้
อืม
ผลสำรวจพบว่าที่อเมริกาเนี่ยคือสำรวจแล้วพบว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้แบบฝากต่อเนื่องนะไม่ถอนนะไม่ใช่แบบคุณปู่นี่หรอกนะคนส่วนใหญ่ถ้าเก็บเงินฝากเงินต่อเนื่องยากมากถูกไหมแต่คนที่จะฝากเงินต่อเนื่องแล้วเหลือได้ส่วนใหญ่จะไปเหลือในพวกถ้าไม่ประกันออมทรัพย์ก็อาจจะพวก ดี ซี เอ ลงทุนเนี่ยจะมีเหลือกันนะครับเพราะ ดี ซี เอ ลงทุนมันมีการสร้างแรงจูงใจด้วยหรือประกันออมทรัพย์มันมีบทลงโทษไง
ใช่
เออประมาณว่าลืมฝากหรือถอนเงินอาจจะหายได้อาจจะขาดทุนได้ถูกไหมส่วนในฝั่ง ดี ซี เอ ลงทุนเช่นกองทุนรวมหรือหุ้นก็ตามมันมีแรงจูงใจว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่เห็นผลตอบแทนทบต้นในอนาคตเงินโตเงินโตมันฝันเห็นอยู่ในอนาคตมันก็เลยสามารถต่อเนื่องได้
มัน มันคำนวณได้ด้วย
เออเห็นไหมงั้นการต่อเนื่องในประกันออมทรัพย์หรือใน ดี ซี เอ เนี่ยมันเลยทำให้มีแรงจูงใจที่จะต่อเนื่องได้แต่ถ้าจะฝากเงินแบงก์ต่อเนื่องเนี่ยยากมากที่จะมีใครทำได้
เออ เห็นดอกเบี้ยแล้ว
ถูกไหมต่อเนื่องเป็นสิบปียากแต่กรณีคุณปู่คนนี้แกฝากแล้วลืมเอาไว้ยี่สิบปีถูกไหมยี่สิบปีที่แล้วฝากไว้สามแสนหยวนได้ดอกเบี้ยมา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน คำถามคือเยอะไหมดอกเบี้ย
อืม
เยอะพอคุ้มพอที่ให้รู้สึกดีกับมันไหมอ่ะเรามาคำนวณว่าจริงๆดอกเบี้ยที่ออกถ้าเป็นแบบนี้นะพี่แสดงเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะเราก็ฝากไว้ยี่สิบปีไงเออใช่ไหม
ใช่ ถ้ามองเผิน ๆ น่ะอาจจะดูผมแบบ <tsk> โอ้โฮ ผลตอบแทนมันโคตรดีเลย เกือบ เกือบเท่าต้นแล้วอะ <chuckles>
เออ
เออ
แต่ดอกเบี้ยที่ได้ทำไมถึงเป็นดอกเบี้ยทบต้นก็เพราะว่าเขาฝากแล้วไม่ถอนเลยงั้นทุกๆงวดที่ดอกเบี้ยออกมาดอกเบี้ยเลยกลายเป็นต้นแล้วมาคำนวณดอกเบี้ยกันใหม่เขาเรียกดอกเบี้ยทบต้นซึ่งแน่นอนถ้าฝากเป็นนี้ยกเว้นว่าก็ไปตกลงทำสัญญากับแบงค์ว่าฝากประจำยี่สิบปีซึ่งผมไม่เคยมีแบงค์ไหนมีนะเออถ้าฝากประจำแบงค์ยี่สิบปีรับดอกเบี้ยทีเดียวอันนี้จะไม่ใช่ดอกเบี้ยทบต้นโอเคไหมเออถ้าเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ก็ฝากประจำหนึ่งปีสามเดือนเรื่อยอะไรก็ตามพอหนึ่งปีสมมติฝากไปหนึ่งปีพอดอกเบี้ยออกดอกเบี้ยจะรวมเป็นต้นแล้วฝากต่ออีกก็กลายเป็นดอกเบี้ยรวมกับต้นเรียกดอกเบี้ยทบต้นแต่ที่สมมติเคสนี้ดอกเบี้ยมันขึ้นบ้างลงบ้างเราอยากรู้ดอกเบี้ยเฉลี่ยเท่าไหร่ในยี่สิบปีเราสามารถคำนวณได้โดยสองวิธีวิธีที่หนึ่งคือใช้ Excel ใช่ไหมก็ไปผูกสูงผูกสูตรกันมา นะส่วนวิธีที่สองเราสามารถใช้โปรแกรมหรือแอปในการคำนวณนะครับเช่นอย่างแอป Financial Calculator สามารถคำนวณได้งั้นเรามาคำนวณดูว่าของคุณปู่เนี่ยเขาได้ดอกเบี้ยทบต้นเท่าไหร่คิดเป็นดอกเบี้ยทบต้นเฉลี่ยปีละเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีอ่ะมาดูกันนะแล้วเรามาคำนวณดูครับเงินที่คุณปู่วางไว้เมื่อ
อา
ยี่สิบ ปีที่แล้วกี่แสนหยวนนะทีนี้
สามแสน ครับ
สามแสนหยวนสามแสนหยวนก็คือสามแสนนะครับสามแสนทีนี้ปัญหาตรงนี้ครับดอกเบี้ยที่ได้มา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน เมื่อรวมกับ สามแสน มันเลยกลายเป็น ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ถูกไหม
ครับ
เงินเลยออกมาเป็น ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ในเวลากี่ปีครับ
ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ ปี เราปรับ Company Base Annually ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถคลิกหาเรทได้ว่าผลตอบแทนเฉลี่ยที่ สามจุดสามเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยที่เน็ตแล้ว เราไม่รู้ว่าที่ประเทศจีนเนี่ยดอกเบี้ยนี้เขาเขาหักภาษีกันกี่เปอร์เซ็นต์งั้นถ้าเทียบที่ประเทศไทยดอกเบี้ยที่ สามจุดสามเก้าหก รับเน็ตทบต้นรับเน็ตนะ มันจะเทียบเท่ากับดอกเบี้ยก่อนหักภาษีเท่าไหร่ เราต้องไปคำนวณก่อนนะครับเดี๋ยวคำนวณมันนิดนะครับว่าเทียบเท่าไหร่นะครับ ก็คือวิธีคือเอาไอ้ สามจุดสามเก้าหก ตั้งนะครับ หารด้วย แปดสิบห้า คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยหรือประมาณเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่คือดอกเบี้ยที่คุณปู่ก็ได้รับโดยเฉลี่ยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาบางช่วงสูงกว่าบางช่วงต่ำกว่านะครับถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะใกล้เคียงพันธบัตรระยะยาวเหมือนกันนะเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับปัญหาอยู่ตรงนี้ตรงที่คำถามที่ชวนคิดตรงนี้ตรงที่ว่าหลังจากผ่านไป ยี่สิบ ปีมันมีคนอยู่สองกลุ่มใช่ปะ
ครับ
แยกแบบคุณปู่ที่บอกฝากเงินลืมไว้ ยี่สิบ ปี เงินเปลี่ยนจาก สามแสน มาเป็น ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งความจำดีแบบพวกเราทั้งหลายใช่ไหม <laughs> จำดีจำได้ว่ากูฝากไว้ที่แบงค์ไหนเลยทำให้เป็นไงฮะ
<chuckles> นะ รู้ ๆกันอยู่
ใช้หมด <laughs> ตั้งคำถามเพื่อนๆตรงนี้นะครับว่าจากนี้ไป สิบยี่สิบ ปี เราอยากเป็นคนกลุ่มไหนฝากเงินไว้ลืมถอน หรือว่าลืมฝากเงินผ่านไป ยี่สิบ ปีเลยไม่มีเงินสักทีนึงในการวางแผนทางการเงินเนี่ยนะครับบางคนมีวินัยทำได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเราว่ามีส่วนน้อยหรือส่วนมากล่ะ
อืม
บางคนรู้ตัวว่าก็เป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ที่ยากที่จะมีวินัยเก็บเงินได้ด้วยตัวเอง ก็สามารถใช้บริการที่ปรึกษาการเงินอย่างพวกเราเนี่ยคล้ายเหมือนเป็นเทรนเนอร์ทางการเงินหรือเป็นโค้ชทางการเงิน ช่วยเตือนช่วยคุมให้สามารถเก็บเงินออมเงินลงทุนให้เป็นไปตามแผนที่พวกเราต้องการได้และสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ช่วยทั้งคิดทั้งวางแผนและจะช่วยสะกิดเตือนนิดนึงออมยังเดือนนี้ออมยังปีนี้สามารถที่ติดต่อปรึกษาพวกเราเข้ามาได้ด้วยนะโดยการทำไงครับปีนี้
อะ เดี๋ยวผมขึ้น banner ไว้ให้นะครับ ก็ add LINE มาได้เลยนะครับ
นะครับสามารถเข้ามาปรึกษากันได้ว่าจะเริ่มวางกันยังไงดีเพราะในอนาคตถ้าไม่ตายก่อนก็ต้องแก่อีกด้วยไหมเมื่อแก่ถ้าไม่อยากทำงานต่อหรือทำงานต่อไม่ไหวต้องใช้เงินอ่ะงั้นปู่คนนี้วันนี้จะมี
ใช่ครับ
ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน หยวนหรือคูณง่ายๆถ้าคูณด้วยห้าบาทต่อหยวนนะก็ประมาณเท่าไหร่ละ
เกือบ สามล้าน นะ
เกือบเกือบสามล้านแล้วถูกปะลืมลืมมีเงินเกือบสามล้านนี่รู้สึกไง
<chuckles>
ใช่ปะ
ใช่ครับ
สมมุติถ้าวันนี้ปู่แกไม่รุ่งเหมือนในอดีตตื่นดันเจอขุดเจอมีแบงค์ที่มีแบงค์ลืมไว้สามล้านลืมไว้เกือบเกือบสามล้านเงินนี่มีค่าไหม
อื้อฮือ
โอ้โคตรมีความหมายเลยนะใช่ไหมถูกปะ
ใช่
และต่อให้วันนี้ปู่แกยังรุ่งยังรวยมีเงินงอกอยู่ที่แบงค์มาอีกเกือบเกือบสามล้านทำให้เสียหายไหม ไม่เสียหายใช่ปะถูกไหมใช่ไหม
เออใช่ครับ
เออฉะนั้นมีเงินไม่ว่าวันนั้นจะจนหรือจะรวยยังไงก็ไม่เสียหายครับวันนั้นถ้าตกงานมีเงินออมไว้ระยะยาวไว้เช่นออมกับประกันออมทรัพย์หรือ ดี ซี เอ อะไรก็ตามนะวันที่ตกงานวันที่ไม่มีรายได้แล้วเงินนี้มีความหมายมากไหมวันนั้นถ้ามันรุ่งเงินนี้ก็ยังไม่ได้เสียหายอ่ะถูกไหมนะครับดังนั้นก็สามารถที่จะเริ่มต้นคิดเริ่มต้นวางแผนทางการเงินหาเงินสักก้อนที่ลืมไม่ถอนไม่ใช้ไว้ใช้ในตอนจำเป็นตอนที่อายุมากเหมือนคุณปู่ท่านนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ